ชื่อเรื่องคืนที่ร่างไม่เย็น เสียงนาฬิกาในห้องเย็นตีบอกเที่ยงคืนตรง อีกคืนหนึ่งที่รนต้องอยู่เฝ้าห้องเก็บศพในชั้นใต้ดินของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง โรงพยาบาลที่ขึ้นชื่อว่าทันสมัย แต่ไม่มีใครกล้าอยู่ล่วงเกินห้าทุ่ม รนเป็นเจ้าหน้าที่ที่ใครๆลืมว่าเขาอยู่ตรงนั้น เขาทำหน้าที่เรียบง่าย รับศพเช็ดตัวห่อร่างจดบันทึกรอญาติ แต่บางคืนรนรู้สึกว่าศพบางร่าง ไม่ได้อยู่นิ่งอย่างที่ควรจะเป็น ร่างของหญิงชราผู้ไร้ญาติที่เพิ่งเสียเมื่อหัวค่ำถูกเก็บไว้ในช่องเย็นหมายเลขเก้า แต่ตอนตีหนึ่งรนได้ยินเสียงเคาะจากด้านในก๊อกก๊อกก๊อก เขาเปิดช่องออกช้าๆ ร่างยังอยู่ แต่ในมือของเธอกำอะไรบางอย่างแน่นไว้ ม้วนกระดาษที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นก่อนหน้านี้ ข้อความในนั้นเขียนด้วยลายมือหวัดและจาง เขียนไว้ว่า ผู้ตื่นก่อนเวลาไม่ควรถูกเรียกว่าศพ รนยืนถือม้วนกระดาษไว้ในมือ ข้อความนั้นยังวนอยู่ในหัวเขา ผู้ตื่นก่อนเวลาไม่ควรถูกเรียกว่าศพ เขาเหลือบตามองหญิงชราที่นอนนิ่งอยู่ในช่องเย็น เธอยังอยู่ในท่าเดิม แต่บางอย่างในใบหน้าเธอดูต่างไป ดวงตาปิดสนิทนั้นดูเหมือนกำลังแอบมองเขาจากภายในเปลือกตา รนตัดสินใจนำกระดาษไปส่องไฟ หวังจะอ่านเพิ่มเติม ด้านหลังมีตัวอักษรที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาเมื่อแสงไฟส่องผ่าน ผู้เฝ้าประตูมรณะจงเลือก จะเป็นผู้ส่งวิญญาณหรือเป็นผู้เดินร่วมไปกับมันเขายืนนิ่ง ใจเต้นแรง มันเป็นคำทำนายกับดักหรือคำสาป รนกลับมาดูเอกสารหญิงชราอีกครั้ง ไม่มีประวัติไม่มีชื่อ ไม่มีญาติอ้างสิทธิ์ รับร่างช่องนี้ไม่ควรมีศพอยู่ตั้งแต่แรก แล้วเขาก็เห็นรอยเลือดแห้งสีดำตรงปลายนิ้วของหญิงชราเหมือนใช้มันเขียนข้อความก่อนตาย ขณะรนหันกลับเขาได้ยินเสียง เปิดประตูช่องเย็นดังแกรก หญิงชราหายไปแต่ในช่องว่างนั้น มีบางอย่างวางอยู่แทนนาฬิกาพกสีดำเรือนหนึ่ง เขาหยิบมันขึ้นมา เข็มชี้เวลาเที่ยงคืน ตลอดเวลาไม่ขยับไม่เดิน แต่เมื่อเขาสวมมันที่ข้อมือเสียงกระซิบ ก็แว่วมา เจ้าคือผู้เฝ้าระหว่างความเป็นกับความตายแล้ว ประตูจะเริ่มเปิดทีละบาน ประตูแรก รนหลับไปโดยไม่รู้ตัวหรือถูกทำให้หลับ ในความฝันเขายืนอยู่หน้าประตูไม้เก่าๆ มีแสงสีฟ้าส่องลอดจากข้างใน ตรงหน้าประตูมีหญิงสาวในชุดพยาบาล ยืนอยู่เงียบๆดวงตาเธอเต็มไปด้วย หมอกขาวรน เจ้ายังไม่รู้จักตัวเองเลย ว่าเกิดมาเพื่อส่งวิญญาณหรือเป็นแค่ผู้เก็บศพอย่าลืม ประตูแรกเปิดแล้วและผู้ที่อยู่เบื้องหลังมัน รอการปลดปล่อย เขาสะดุ้งตื่นกลับมาในห้องเย็น แต่ตอนนี้ช่องหมายเลขหกถูกเปิดออกเอง ศพของชายอายุประมาณ สี่สิบ ปีที่เสียจากอุบัติเหตุ หายไปทิ้งไว้เพียง ผ้าห่อตัว พันกันเหมือนถูกดึงออกจากด้านใน และเศษเหรียญสีดำที่วางเรียงกันบนพื้น เป็นวงเวทรนก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรง เจ้าคือผู้เฝ้าระหว่างโลก ใช่หรือไม่ เสียงทุ้มดังขึ้นข้างหลัง ชายคนหนึ่งในชุดกาวยืนพิงประตูนั่นคือนายแพทย์ ทรงฤทธิ์ แพทย์อายุรกรรมที่อยู่เวรกลางคืนบ่อยครั้ง ผมไม่เข้าใจครับ รนพูดเสียงสั่น เพราะนายลืมสิ่งที่เคยรู้ไง นายเคยเป็นนักขับวิญญาณในอดีต นาฬิกาที่อยู่บนข้อมือนายนั่น มันไม่ได้บอกเวลาแต่มันนับจำนวนวิญญาณที่ยังไม่สงบ รนก้มมองนาฬิกาเข็มขยับไปหนึ่งช่อง เลขหนึ่งสว่างขึ้น ตอนนี้มีประตูเปิดแล้วหนึ่งบาน และวิญญาณที่อยู่หลังประตูนั่น ยังไม่ยอมจากไปจนกว่าจะมีคนชำระคำสาปให้เขา ถ้านายไม่ทำมันจะอยู่และเริ่มดูดกลืนวิญญาณของคนไข้คนอื่น ด็อกเตอร์ทรงฤทธิ์ยื่นกระดาษบางแผ่นให้รน เป็นภาษาประหลาดเขาไม่เข้าใจ อ่านไม่ได้ใช่ไหมต้องให้ศพสอนนายก่อน ลองไปที่โถงเก็บของเก่า ศพเขาน่าจะรออยู่ที่นั่น รนต้องเดินเข้าไปในห้องเก็บของชั้นใต้ดินที่ไม่มีใครใช้มานานและที่นั่น เขาจะได้เจอกับศพแรกที่ยังไม่สงบ พร้อมเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวกับอดีตของรนเอง ศพแรกพูดได้ แต่พูดเฉพาะกับผู้ที่แบกคำสาปเหมือนกันและรนจะได้รู้ว่ามีบางสิ่งในโรงพยาบาลนี้ เฝ้าดูเขามาตลอดชีวิต รนเดินเข้าไปใน ห้องเก็บของใต้ดิน ไฟกระพริบอ่อนๆ และอากาศเย็นเฉียบในมุมหนึ่งของห้อง เขาเห็นชายที่ควรเป็นศพนั่งกอดเข่าหันหลังให้เขาผมมาเพื่อช่วยคุณ ปลดปล่อยครับ รนพูดเสียงแผ่ว ชายคนนั้นหันกลับมาดวงตาแดงเรือง ในความมืดอย่าพูดคำว่าช่วย ถ้ายังไม่รู้ว่าเราตายเพราะใคร ทันใดนั้นบรรยากาศแปรเปลี่ยน เหมือนทั้งห้องกลายเป็นฉากอุบัติเหตุ รนเห็นภาพซ้อนของรถพยาบาลคันหนึ่ง ที่พุ่งชนต้นไม้ มีชื่อคนขับบนบัตรพนักงานที่ตกพื้น รนทิพย์วงศ์เขาอ้าปากค้างนี่มันคืออดีตที่เขาลืมไป เขาเคยเป็นพนักงานขับรถพยาบาล ที่ชนชายคนนี้จนตายโดยไม่ได้ตั้งใจ และถูกปกปิดคดีไว้โดยโรงพยาบาล รนเสียชีวิตแล้วตั้งแต่วันนั้น แต่ด้วยคำสาปของความรู้สึกผิด เขาจึงถูกพันธนาการให้อยู่ในร่างและทำหน้าที่ เก็บศพเพื่อไถ่บาป เขาอยู่ในลูปของเวลาติดอยู่ในโรงพยาบาลที่คนอื่นจำได้แบบลางๆ นาฬิกาดำคือเครื่องมือบอกจำนวนวิญญาณที่รนต้องปลดปล่อย ก่อนจะไปเกิดใหม่ คาถาปลดปล่อยคำสาป จงรับรู้ความตายเพื่อปลดพันธนาการของตนเองและผู้อื่น เมื่อรนพูดคาถานั้น ศพชายคนนั้นยิ้มแล้วค่อยๆ สลายกลายเป็นละอองแสง นาฬิกาดำหยุดเดินเข็มทั้งหมดหมุนวน ก่อนดับแสงลง รนตื่นขึ้นอีกครั้งในโรงพยาบาลเดียวกัน แต่ตอนนี้ทุกคนไม่รู้จักเขาอีกแล้ว ไม่มีชื่อของเขาในทะเบียนพนักงาน ไม่มีใครเรียกเขาว่าเจ้าหน้าที่ห้องเย็น เขาเดินออกจากอาคารฟ้าเริ่มสว่าง และเขาก็เห็นหญิงชราที่เคยอยู่ในศพแรก ยืนอยู่ใต้ต้นไม้หน้าโรงพยาบาล เจ้าเลือกได้แล้วจะจากไปหรือจะอยู่เพื่อดูแลคนที่ยังหลงทาง รนยิ้มและพูดว่า ผมจะอยู่แต่อยู่เพื่อชี้ทางไม่ใช่เพื่อชดใช้ แสงแดดแรกสาดกระทบตัวเขา รนหายไปในอากาศเบาๆ เรื่องราวของชายผู้เคยผิดพลาด กลายเป็นผู้เฝ้าประตูระหว่างความเป็นและความตายและปลดปล่อยวิญญาณ ด้วยการยอมรับอดีตของตัวเอง
นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของคืนที่ร่างไม่เย็น ถ้าอยากรู้ว่าเบื้องหลังประตูบานต่อไปคืออะไร กดติดตามไว้เลย แล้วฉันจะพาเธอเข้าไปด้วยกัน